สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม
ตอนนี้เราอยู่ไหนพี่ตัง
อยู่บางแสน หนึ่งวันพักผ่อน
อ๋อ <laughs>
<laughs> อีเก่ง
อันนี้นะคะเรามาพักผ่อน
หนูไปไหนมา
หนูไปกินข้าวไปต่ายโปรไฟล์มาดู
ไปต่างโปรไฟล์
ยังไม่ได้นอนเลย
ยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อคืน
อืม
แต่สวยมาก แต่อยากให้เราติดตามมึงสวยจริง
สวยไหม รอติดตามเลยค่ะ
อันนี้ก็
ช่างผู้หญิงไหม
กำลังลือผมอยู่นะครับ
ช่างผู้หญิง
ช่างผมช่างหน้า
แต่งหน้าสวย
โอ้ยชุดลูกฉัน
ผู้หญิง สวยมาก
ชุดลูก
เก่ง
แต่สวยจริง
ถ่าย นั่งแต่งแบบชิลๆแต่งแบบเนิบๆแต่
ไม่รีบ
ไม่ถึงชั่วโมงแป๊บเดียว
พยายามนอนจนตาปูไม่ได้นอนอยู่
คืออะไร
นอน2 ชั่วโมงหนึ่ง
แต่งแป๊บเดียวเองเนาะพี่ลงไปไลฟ์สด
ไม่แต่แบบ
ถ่ายเสร็จกี่โมงอ่ะ
แป๊บเดียวเอง
หน้าเปลี่ยนเลยอะ
มันเป็นเพราะผม
เขาไม่ได้แต่งเยอะนะ
เออ
เป็นเพราะไฟเพราะผม
ผม
สรุปเพราะอะไรคะเพราะหนู
เพราะอะไรอะเพราะช่าง
นี่ไง
สวยจริง
ถ้าผมเปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนช่างผมต้องเก่งนะตอนนี้
บรรยากาศดีนะ
ไม่ช่างหน้าค่ะ
โหช่างหน้าเขาเป๊ะ
ทรงผมมันอยู่ที่ทุกมันอยู่องค์รวมแต่หน้าจะเปลี่ยนก็ต้องทางหน้า
ไม่เห็นแต่งเยอะเลยเนาะ
เสียงเพลงแบบชิลมาก
แต่งน้อยๆเอง
ไปไหมเก่งไปขอเพลงหนึ่งไป
พี่เก้งแหมเบิดมืออ่ะ
เออสลวนเหรอ
ช็อต feel เบิดมือ
จัดอยู่
ช็อต feel มาก
วันแรกดิผู้ใดสิ
มีคอนเสิร์ตรับเชิญเฮาป่ะเนี่ย
ร้องเพลง อืม
กันบาย่วน ห้องงานครัวแม่นทะทึกถล่ม
ท่องไหน
ไม่ได้นอนดีจักเทื่อ
ตัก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  เจาะผนัง
ไหนพี่ฝั่งอ่านกอร้านอยู่ไหน
ก่อนร้านอยู่พัทยาโนมอนอัน
เอาอันนี้อะไร
คนละฝั่งมัน
นี้ก็ชลบุรีบางแสนอมเมืองหมด เรียกว่าให้รถคิวแป๊บนึง
อืม
โอ้ <laughs>
ก็
เลิศ
แพ้ไป
เบิร์ดแฮง แล้วอัน
เช็คซาวไป
ขอลองร้องเพลงหน่อยได้ไหมคะแพงเอาแบบอึ้งไปเลย
ไม่มีเพลงอึ้งจะเอาไม่ชอบก็บล็อกเหรอ
ค่ะ
ไม่เอาเพลงช้าไง
ขาดไม่แล้ว
จือบอบอกเขาว่าขอดูขอลองร้องเพลงหนึ่งได้ไหมคะ
เอาไหมพี่จะไปขอให้
ได้แพงเดินไปเลย
เอาเพลงไหนดีขอคิดก่อน
เพลงช้าที่หนูถนัด
โอ้ย วันแรกเท่ากับแสดง
เขาก็เลยว่าอุ๊ยมาจากไหนอ่ะคืนนี้ว่างไหม
อุ้ยเราก็ลองมวนอยู่เด้อ อันนี้คือร้านอาหารเหรอคะ
เขามาจัดสรรน่ะ
มาจัด เขามาจัดเลี้ยงหรือเปล่า
อืม
มากินเลี้ยงปีใหม่ย้อนหลังหรือเปล่า อืม
<laughs> อายอะ
เปิด AirDrop หน่อย
ไปเดินเล่นกันไหม หรือพี่นุ้จะไปนอนก่อน
อืม
พี่นุ้จะไปนอนก่อนใช่ไหม
โอ้ย
นี่นะคะจัด ใหม่ยังไม่ได้สานเลย
เปิดยัง
เปิดแล้ว
ปาเช็คหนึ่งเพลง
รักเธอก็รัก
ได้ยัง
แย่อะไรกับพ่อแม่พวกเขาทุกคน แย่อะไรกับเขา เบิร์ดไหม
บรรยากาศดีมาก6 โมงแล้ว
เบิร์ดแล้วใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะจ๊ะ ทำผมใหม่
ฮะ
อุ้ยสวยหน่อย
<laughs>
เออ ถูกต้องเล็ก
ลูกกระเซ้าปลาเราห้อง ขอเช็คเพลงหนึ่งคุณพ่อ
เอาเพลงไหน
เพลงช้า
คิดก่อน คิดก่อนเอาเพลงไหน
ชื่อบอลอ่ะ
ลองบ่ได้
เพลงที่หนูถนัดเพลงอีสานหมอลำอีสานเลยเพราะเมื่อกี้
ตราบใดหมอลำได้ไหม
ได้
คลิปนี้ติดลิขสิทธิ์นะคะ
จริงปะ
จริง อุ้ยบ่กล้า
พี่ลูกเกอร์เดินไป เก่งมาเออ
พี่เก่งแต่พี่เก่งไปขอพี่เก่งแล้ว
เก่งมาขอ check sound หนึ่งเพลง มาครับเพลงเดินมา เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นท่าเมื่อกี้
ขวดหนึ่งย้าย ฮะ
อุ๊ยอันนี้อะไรโขดหินเหรอ
ใช่น้ำมันลง
ใช่
ตอนเรามาเนี่ยมันอยู่แค่นี้เนี่ย
ก็มาอยู่นี่แพงนะ
ฮะ ยี่หลีบอกอุ้ยมาลดเหรอ
อืม โชว์วงแล้วเก่ง แพง โอ้ ขอบคุณพ่อ check sound เก่ง
ขอเช็ค sound หน่อยปะ ขอลองเพลงหน่อยปะ
สวัสดีครับพ่อ
ขอลองเพลงได้ไหม
สวัสดีค่ะ
ลอง
<laughs> ขอเพลงแน่พ่อขอร้องเพลงแน่เพลงหนึ่ง
หมอลำ ฮะเพลงหมอลำเพลงอะไรคาราโอเกะ
ล้มตาคนหลายใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> แพงเลิศแท้
ลบ
เออเก่งอะตามอะ
พี่เก่งพี่เก่ง
แพงเลิศน่ะ
เต้นเลยเต้นมาเต้น
มึงเรียกเตยมาเต้น แพงนี่จออยู่เนี่ย แพงเร็ว ลูกสาวเลิศแท้
เขาออกพวงเป็นพวงกลม ถือสายลมลมเป็น จากก็เป็นลมหนาวหรือลมยังน้อแม่ป่ามาคือบ้าดอกพัดแห้ง
เลิศ
สาวหน้าหัวใจแรงคือถอดบ่าวดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าตาย
เอาลงช่องก็ได้นะเอาลงได้เพราะไม่ได้ถ่าย
โอ้ยลมเออฟอ
เลิศแดนเซอร์มา
รับสมัครแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีนะคะ สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาเป็นหัวใจสาวนาคนหนึ่งก็คิดถึงคนหาคนไกล ลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจ เราคนเคยบอกไว้ให้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสาสายังน้อสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีหรือดีคนคอยเววา จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบ่มาดังสัญญา ใจ โทรหาอายใส่บ่ว่างจากเถือโทรหาอายใส่บ่ว่างจากเถือปวดเรือที่ยอดเรียนจะอยู่จะคนรู้ว่าเหงา
บรรยากาศดีมาก
คำไอ้เบาของเขาก็ห้องเหลืองที่ของในเมืองมาอยู่หน้ากับน้องสายลมตองคือเกินใจว่าหอดแล้วนะหอดยามแล้วนะแต่ตัวอายบอกคืนเมื่อวานซืนน้องเตือนคำคนตา ว่าไปพ่อหน้าอายอยู่หน้าบิ๊กซี ขี่มอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรเท่าใดก็บ่ติด เห็นมือถือปิดน้องแห่งคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือโดนคนหลายใจ บอกคอยรับสายถ้าหัวไผ่โทร มา ดูที่ทางสัญญาไอเปลี่ยนดูที่ทางสัญญาไอเปลี่ยนสายลมเวียนมันคงต้องบอกว่าแฟนน้องเปลี่ยนทาง สายลมพลางเมื่อออกพรรษาเหมือนลมพัดสาวายมีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นะ ให้ลืมอายสาคงมาหาบ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเบาใจจนน้องมีน้ำตา
บรรยากาศนะคะ
สัญญาฮักเขาคงลมสัญญาฮักเขาคงลมฟังเสียงลมตึงเต้นคนตายอยากให้อายมายืนยันใจ จักมือใดบ่นอ ดงจะรอเพื่อพ่อได้จะอยู่หรือไปก็อยากได้ยินจากปากอายจะฝากให้ลงสาได้สาคนลายใจอยากอายบานสาคนละลายใจ อยากอายบาน
เออ
ขอบคุณเครื่องเสียงศูนย์ซาว168นะคะ
เออ
บอวินมันบอก อันนี้ใส่
ชลบุรี
ชลบุรี
ชลบุรีค่ะ
อ้าวแล้วมาด้วยกันกับนักเรียนป่ะนี่
ไม่ครับ <laughs> ผู้หนูพักอยู่ตรงนี้
ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> มาแจมไม่ใช่ แพงปิดคลิปเร็ว10 นาทีแล้วแพง
ดูว่ารู้
แพง 10 นาทีแล้ว
โอเคไปเจอกันค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูต่อไปนะคะ